สวัสดีครับ ตอนนี้ก็กำลังจะ ไปฉีด ปุ๋ยนะครับซุปเปอร์ไมโครมิกที่บ้านของคุณสุรศักดิ์ นะครับที่นี่ก็คือ บ้านโนนสูงนะครับตำบลโนนสูงอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ แต่ที่มานี่เป็นที่นานะครับ คุณสุรศักดิ์ก็ได้ซื้อซุปเปอร์ไมโครมิก แล้วก็ ไฮเปอร์วันแล้วก็ไฮเปอร์ทู เพื่อมาฉีดนาข้าวแล้วก็ ฉีดพืชผักอื่นๆของ ที่มีอยู่นะครับ ซึ่งสองอย่างนี้ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับซื้อ ไฮเปอร์วัน1ชุด แถมไมโครมิก10ซองนะครับ ก็สินค้าโปรนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ เหลือไม่เยอะแล้วเหลือนับไม่ถึง5ชุดแล้วมั้งตอนนี้นะ ซึ่งวิธีใช้นะครับก็ผสมกันเลย ผสมกัน2อย่างเลยนะครับฉีดทีเดียว ปกติแล้วซุปเปอร์ไมโครมิกเนี่ยเขาฉีดกัน 7-10 วันต่อครั้งหนึ่งนะครับ แต่เนื่องจากว่าเนาะ พี่น้องเกษตรกรหลายท่านก็มีภารกิจแต่ละวันเยอะงานเยอะนะครับ ไม่มีเวลานะครับที่จะฉีดกันทุก7วัน10วันเนาะ ก็เลยดัดแปลงเอานะฮะ ด้วยการฉีดเดือนละครั้ง โดยการผสมกับไฮเปอร์1ไฮเปอร์2พร้อมกันเลย ซึ่งไฮเปอร์1ไฮเปอร์2ก็ limit การใช้ก็คือเดือนละครั้งอยู่แล้ว นะครับ เดือนละครั้งเราก็เลย มา apply ใช้แบบนี้ ตอนนี้ก็ เดือนนี้เดือนตุลานะครับวันที่เท่าไหร่เอ่ยวันนี้วันที่12วันที่12ตุลาปี64นะครับ ก็ข้าวก็กำลังเขียวเลยนะครับ ข้าวกำลังเขียว อีกไม่นานก็จะ แตกรวงแล้วออกรวงแล้ว นะครับ จริงๆการฉีดนาข้าวเนี่ยควรฉีด ตั้งแต่นู่นเลยครับตั้งแต่หว่านที่มัน พอมันงอกสักประมาณสักเซน2เซน3เซนก็สามารถฉีดตัวไฮเปอร์วันกับไฮเปอร์ทูกับไมโครมิกได้ละ นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังฉีดทันอยู่ นะครับยังทันอยู่นะ ฉีดได้ประมาณสัก2รอบก็น่าจะ ถึงเวลาที่ออกรวงแล้ว นะ บรรยากาศต่างจังหวัดน่าอยู่นะครับ อากาศดีนะครับ แล้วก็ เศรษฐกิจต่างจังหวัดก็ถือว่าโอเคนะครับเลี้ยงตัวเองได้เพราะว่า มีทั้งสวนยางพารามีทั้งเกษตรกร การทำเกษตรกรหลายๆอย่างผสมผสานกัน นะครับ เยอะเลยโอเคตอนนี้ก็ มาถึง สวนของคุณสุรศักดิ์เรียบร้อยแล้ว เลี้ยวเข้าไปเลยพุดปาดพุดปาดนี่ฮะ จริงๆไม่ต้องเข้าไปก็ได้จอดอยู่ตรงนี้ก็ได้ ไม่มีที่จะจอดนะครับ ถอยหลังดีกว่า ไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องเข้าไป ถอยอยู่นี่แหละจอดขวามือจอดด้านขวามือนี่